ครีมอะไร
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนรุ่นเลย
ก็ใช่ไงส่งคืนส่งคืน
ใช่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  แล้วก็ซื้อใหม่แพงกว่าเดิม
ร้านเดียวกันใช่ไหม ร้านเดียวกันใช่ไหม
คนละร้าน
เอ้า
ที่แจ้งคืนสินค้าเลย
แล้วพี่ให้เหตุผลว่าอะไรทำไมเขาถึงยอมอ่ะ
เอ่อ
แกะของเขาขนาดนั้น
ไม่สมบูรณ์การประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องไม่สมบูรณ์
หรอ
แกว่าพี่สั่งสีอะไร
สีแดง กล่องก็มาแดงแล้ว
นี่ไง อือฮึ
นั่นแหละ
บริษัทต่างประเทศเปล่านั่นน่ะ ดูดีๆเมื่อกี้มองดูไม่ถูกที่เลย
เส้นทางการเงินมันมีการทำธุรกรรมไปถึงนะครับบุคคลตามที่ผมกล่าวอ้าง
ซึ่งต้องย้ำคุณผู้ชมอีกทีนะคะว่าพลตำรวจตรีนำเกียรติเนี่ยเป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กแล้วก็เป็นผู้
คนนี้ครับ พบว่าป่วยจิตเวชจากการใช้